สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมชม วัว เพศผู้
ออม50,000อันนี้50,000
อันนี้เปิดไว้ที่50นะครับหรือว่า50,000ครับ นี่เป็น ไซส์ขุนใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ครับ อ้าว นี่ครับ เพศผู้ครับ50,000นะครับนี่ตัวนี้ ลงจากเครื่องใหม่ๆครับ ตัวผู้นี่ก็50,000เหมือนกันครับ วัวอยู่บ้านตะอีตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ ท่านใดที่สนใจก็ โทรสอบถามแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะครับ ลงเครื่องมาใหม่ๆเลยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ใครที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับตัวนี้ครับ หนังหนา ติดโบ๊ทครับ ลึงกระชับไข่ดำบอกลึงดำสวยมากครับตัวนี้ครับท้ายประมาณ140บวกนะครับ นี่ครับตัวละ50,000 บาทนะครับนี่ มีนุบลา29เดี๋ยวให้ดูตัวผู้ก่อนนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆเลยครับหนังหนาๆครับนี่เป็นชาโลเล่ผสมครับ <laughs> นี่ครับ ไปดูตัวเมียครับตัวเมีย ตัวเมียนี้ก็49นะครับหรือว่า49,000 บาทนี่ ท่านใดที่สนใจก็ลองสอบถามต่อรองกันเข้ามาได้ครับนี่ ดูครับตัวนี้ไม่ติดโบ๊ทครับเป็น ไทยใหญ่ลูกผสมครับนี่ ดูครับ ลิงใช้ได้เลยครับนี่ ลิงสวยโครงสร้างดีครับหางยาวลากดินครับตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่าครับแต่ว่าไม่รับประกันท้องนะครับไม่รับประกันท้องนี่ ลงเครื่องมาใหม่ๆเลยนี่กกหางสวยครับ กกหางสวยหนังหนาลิงกระชับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่สวยๆเลยครับนี่49,000 บาทครับนี่วัวอยู่บ้านตะอีครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์ที่ 0921747477 ครับ สวยงามๆเลยครับ ท้ายสูง140นะครับ โอ้ลิงกระชับเฉียง45องศาแข้งขาตรง กีบเท้าสวย ตัวนี้ไม่ติดโบ๊ทนะครับตัวนี้ไม่ติดโบ๊ทครับ ดูครับ สวยครับตัวนี้สวยท้ายกว้างครับ ท้องก็ ไม่รับประกันท้องนะครับนี่รู้ว่าท้องหรือเปล่า นี่ครับ กันโดนกัน ขาถกขาถอนไม่มีครับตัวนี้ครับ ผมดูลักษณะเหมือน วัวท้องว่างนะครับนี่ ก็เราก็ไม่สามารถดูได้ว่าวัวท้องหรือไม่ท้องนะครับเราต้องสาวดูนะครับหรือว่าให้หมอมาตรวจท้องนะครับ นี่ครับดูครับ ใครที่กำลังหาวัวตัวเมียตัว เป็นแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ไม่ติดโบ๊ทครับนี่สูงสูงสวยมากครับตัวนี้ ลงจากเครื่องใหม่ๆอ้าว ดูเพศครับไม่มีรอยยงรอยเย็บหมดลงหมดโลกครับไม่มีครับนี่ เป็นตัวผู้ก็ตัวละ50,000นะครับนี่ สายขนครับ ตัวแดงนี่ก็ สวยครับ วัวกำลัง จะขวบกว่าเลยนะครับยังไม่ถึง2 ขวบนะครับ หนังหนาๆครับอาจจะเกิดจากการทับตัวแหละครับ สายก็อาจจะมาดีเหมือนกันนะครับนี่ ครับ ที่ไปคุ้มฝูงครับ ท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ